อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ 25 กันยายน 2568 พายุรากาซายังไม่สลายตัว และส่งผลให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ส่วนพายุบัวลอย มีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อน คาดว่ากำลังเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ ร่องมรสุมจะมีกำลังแรงและฝนตกพีคที่สุด บริเวณใดบ้างที่ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุม และด้านหน้าของพายุบัวลอยทำให้เกิดฝนตกหนักมาก ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามอัปเดตพายุโซนร้อนบัวลอย และพายุโซนร้อนรากาซา ในวันนี้พายุลูกแรกคือพายุโซนร้อนรากาซา เริ่มเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีน เขตติดกับประเทศเวียดนาม หลังจากนั้นพายุโซนร้อนบัวลอย จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ช่วงบ่ายจนถึงประมาณช่วงดึกของวันที่ 25 รอยต่อวันที่ 26 คาดว่าบริเวณประเทศไทยจะมีร่องมรสุมพาดผ่านตั้งแต่ช่วงดึกไปจนถึงช่วงเช้าระหว่าง 25 ไปจนถึง 26 กันยายน ส่วนช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 25 ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากพายุทั้งสองลูกนี้เหตุที่พายุบัวลอยเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางเนื่องจากมีพายุรากาซาเหนี่ยวนำเอาพายุบัวลอยเข้ามายังบริเวณทะเลจีนใต้เพราะพายุรากาซาจะมีความเร็วของลมค่อนข้างแรงจึงเหนี่ยวนำเอาพายุลูกเล็กเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ศูนย์กลางของพายุบัวลอยมีความเร็วของลมอยู่ในเกณฑ์ของพายุโซนร้อนส่วนประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้อ่าวไทยและภาคตะวันออกฝนจะตกหนักตกนานในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 26 ไปจนถึง 28 กันยายนพี่น้องภาคใต้จะได้รับน้ำฝนในรอบนี้จากพายุโซนร้อนบัวลอยค่ะส่วนพายุรากาซาจะส่งผลให้ร่องมรสุมพาดผ่านที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 15-26 กันยายนยังมีฝนเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะบางพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบริเวณภาคใต้ฝนจะกลับมาตกหนักตกแรงโดยเริ่มมีสัญญาณตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนเป็นต้นไปและพีคที่สุดบริเวณภาคใต้ฝนตกหนักมากขึ้นคือวันที่ 28 ไปจนถึง 30 กันยายนสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ พายุลูกใหม่พายุบัวลอยจะเคลื่อนลงสู่อ่าวตังเกียช่วงประมาณวันที่ 19 กันยายนทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมมีกำลังแรงบริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกหนักตกแรงเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ค่ะช่วงต้นเดือนตุลาคมพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กลับมาพัดปกคลุมประเทศไทยและร่องมรสุมอาจพาดผ่านทำให้เกิดฝนตกได้เล็กน้อยจนถึงปานกลางเป็นร่องมรสุมที่มีกำลังปานกลางบริเวณประเทศไทยจะมีฝนลดน้อยลงในช่วงต้นเดือนตุลาคมเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางจะไม่มีฝนตกหนักถึงหนักมากและจับตาการก่อตัวของพายุเริ่มมีการก่อตัวใหม่อีกครั้งในช่วงต้นเดือนตุลาคมคาดว่าเส้นทางของพายุจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้จากทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศไทยทำให้บริเวณประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องได้ค่ะโดยเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ ส่วนลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักโดยเฉพาะตอนบนจากร่องมรสุมที่พาดผ่านส่วนภาคใต้อาจมีฝนลดน้อยลงบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักบางแห่งได้แก่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 31-33 องศาเซลเซียสทิศทางของลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียสโดยสูงสุดจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองถึง70% ของพื้นที่เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งได้แก่นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-27 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30%ของพื้นที่ได้แก่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งได้แก่ระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลอันดามันตอนบนมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ60% ของพื้นที่ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมแปรปรวนบริเวณตอนบนของไทยมีทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมฝ่ายตะวันออกหากพัดแรงเกินกว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าจะมีฝนตกและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึงประมาณวันที่ 27 กันยายนปริมาณฝนจะตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ประกอบกับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งร่องมรสุมจะเข้าสู่พายุรากาซาและต่อไปร่องมรสุมจะเข้าสู่พายุโซนร้อนบัวลอยทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง 28-30 กันยายนประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องได้อีกโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากร่องมรสุมจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างซึ่งบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกแช่จากร่องมรสุมประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนกลางขณะนี้ได้พัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อนแล้วได้ชื่อว่าพายุบัวลอยขอให้ทุกท่านเตรียมรับมือหากภาคเหนือมีฝนตกหนักมากน้ำเหนือจะไหลลงมาสมทบกับน้ำที่อยู่ในแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ พื้นที่ปากแม่น้ำจะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องได้ค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางช่วงระยะนี้จะมีฝนถึง 60-80% ของพื้นที่รวมทั้งภาคตะวันออกด้วยค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันจะมีฝนประมาณ 40-60% ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันเมื่อพายุบัวลอยเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 60-70% ของพื้นที่ช่วงระหว่างวันที่ 25 ไปจนถึง 30 กันยายนค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงนี้จะมีฝน 60-80% ของพื้นที่และเตรียมรับมือพายุโซนร้อนบัวลอยอาจมีกำลังแรงซึ่งจะทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงมากกว่าพายุรากาซาซึ่งพายุรากาซาจะเคลื่อนขึ้นไปตอนบนใกล้กับประเทศจีนแต่เส้นทางของพายุโซนร้อนบัวลอยนั้นเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะพายุมักจะเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุมเมื่อพายุเคลื่อนจากทิศตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์เข้าสู่ทะเลจีนใต้และผ่านมายังบริเวณเวียดนามสปป.ลาวและประเทศไทยได้รับผลกระทบฝนตกต่อเนื่องระยะนี้ค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุทั้ง2ลูกได้แก่พายุบัวลอยซึ่งกำลังก่อตัวและมีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วส่วนพายุโซนร้อนรากาซากำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันนี้ประมาณ 10 นาฬิกาในบริเวณประเทศจีนและประเทศเวียดนามตอนบนเมื่อพายุรากาซาเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศไทยจะมีร่องมรสุมพาดผ่านมีกำลังแรงในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ฝนจะตกหนักตกนานที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือตอนบนจะมีฝนกระจายตัวกันได้เล็กน้อยค่ะ ช่วงดึกๆของวันที่ 25 กันยายนจะมีฝนตกหนักจากร่องมรสุมทิศทางของพายุโซนร้อนบัวลอยเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฟิลิปปินส์คาดว่าจะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ประมาณวันที่ 26 กันยายนพายุลูกนี้จะเคลื่อนมาที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางส่งผลให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงประกอบกับร่องมรสุมเข้าสู่พายุจึงทำให้ร่องมรสุมมีกำลังแรงเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านอยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างระหว่างวันที่ 26 ไปจนถึง 28 กันยายนพายุโซนร้อนบัวลอยเมื่ออยู่ในทะเลจีนใต้ทวีกำลังแรงสูงสุดได้เป็นพายุโซนร้อนค่ะด้านหน้าของพายุลมพัดทวนเข็มนาฬิกาจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกต่อเนื่องตกหนักตกนานตั้งแต่วันที่ 26 ไปจนถึง 29 กันยายนส่วนภาคอื่นคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดแรงภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางฝนจะตกหนักตกแช่ตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึง 30 กันยายนทิศทางของพายุเมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามสปป.ลาวเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งความชื้นน้อยและถูกกล่อนด้วยมวลอากาศเย็นจะสลายตัวอย่างรวดเร็วค่ะ ติดตามอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมกลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นในช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าในจังหวัดเชียงรายมีฝนตกหนักที่อำเภอพานอำเภอแม่ลาวอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าอำเภอป่าแดดจังหวัดพะเยาปกคลุมตั้งแต่อำเภอจุนอำเภอแม่ใจอำเภอเมืองพะเยาภูกามยาวดอกคำใต้อำเภอปงอำเภอเชียงม่วนฝนตกหนักมากส่วนจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวเสมิงแม่แตงแม่ออนดอยสะเก็ดแม่แจ่มอำเภอฮอดจอมทองอำเภออมก๋อยดอยเต่าฝนจะตกหนักจนถึงอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอเวียงแหงตอนบนใกล้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนขุนยวมแม่เสรียงแม่ลาน้อยพื้นที่สีแดงนอกจากจะตกหนักที่พะเยาแล้วจังหวัดลำปางใกล้กับพะเยาตั้งแต่อำเภอวังเหนือเมืองปานอำเภองาวแจ้ห่มอำเภอเมืองลำปางห้างฉัตรเกาะคาฝนตกมาจนถึงอำเภอเถินอำเภอสบปราบจังหวัดแพร่ฝนตกหนักจะอยู่ที่อำเภอสองอำเภอร้องกวางหนองม่วงไข่อำเภอเมืองแพร่อำเภอเด่นชัยอำเภอลองจังหวัดน่านมีฝนตกหนักที่อำเภอบ้านหลวงอำเภอเมืองน่านอำเภอภูเพียง ภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกจะมีฝนเล็กน้อยที่นครไทยและอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิจิตรจะมีฝนเล็กน้อยที่อำเภอทับคล้อจังหวัดเพชรบูรณ์มีฝนตกหนักตั้งแต่น้ำหนาวลมเก่าลมสักเขาค้ออำเภอเมืองเพชรบูรณ์วังโป่งชนแดนและหนองไผ่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยมีเมฆฝนเข้าปกคลุมตกหนักถึงหนักมากที่ปากชมเชียงคานนาด้วงอำเภอเมืองภูเรือด่านซ้ายนาแห้วภูกระดึงผาขาวเอราวัณและวังสะพุง จังหวัดขอนแก่นมีฝนตกด้านฝั่งตะวันออกภูผาม่านชุมแพสีชมพูเวียงเก่าหนองนาคำอุบลรัตน์เขาสวนกวางกระนวนซำสูงอำเภอเมืองขอนแก่นบ้านฝางส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูมีฝนตกหนักมากสุวรรณคูหานาวังนากลางอำเภอเมืองอำเภอศรีบุญเรืองและโนนสังจังหวัดอุดรธานีมีฝนตกหนักมากที่นายูงน้ำโสมบ้านผือกุดจับจังหวัดหนองคายฝนตกหนักที่อำเภอสังคมศรีเชียงใหม่โพตากและท่าบ่อค่ะ จังหวัดอุดรธานีจะมีฝนเล็กน้อยตอนล่างของอุดรธานีได้แก่หนองบัวซออำเภอเมืองหนองแสงกุมภวาปีโนนสะอาดศรีธาตุกู่แก้วชัยวานวังสามหมอเป็นฝนบางเบาประจักษ์ศิลปาคมหนองหานพิบูลรักษ์และทุ่งฝนค่ะจังหวัดสกลนครบึงกาฬนครพนมมีฝนน้อยค่ะท้องฟ้าส่วนใหญ่จะโปร่งนครพนมจะมีฝนตั้งแต่อำเภอเมืองนครพนมเรณูนครนาแก ธาตุพนม จังหวัดร้อยเอ็ด มีฝนปกคลุมได้เล็กน้อยที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหาร ทวัดบุรี ส่วนตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะตกหนักมากที่สุดคืออุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์ อุบลราชธานีเริ่มตั้งแต่สำโรงเดชอุดมนาเยีย บุญทริก สิรินธรน้ำยืนน้ำขุ่น จังหวัดศรีสะเกษมีฝนตั้งแต่กันทรลมพายุศรีรัตนะไพรบึงเบญจรักษ์กันทรลักษ์ภูสิงห์สังขะ ปรางกู่ ห้วยทับทัน จังหวัดสุรินทร์ศรีขอรภูมิ สังขะปราสาท กาบเชิง บุรีรัมย์จะมีฝนได้เล็กน้อยตอนบนของบุรีรัมย์คืออำเภอสตึก ส่วนนครราชสีมาและชัยภูมิจะมีฝนบางแห่ง ชัยภูมิจะมีฝนตกตอนบนของชัยภูมิใกล้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้แก่คอนสาร เกษตรสมบูรณ์ บ้านแท่น ภูเขียว แก้งคล้อ หนองบัวแดง บริเวณตอนบนของชัยภูมิมีโอกาสเกิดฝนเนื่องจากเพชรบูรณ์ เขตติดกับชัยภูมิมีฝนตกหนักค่ะ บริเวณภาคกลางมีเพียงเมฆครึ้มเข้าปกคลุมมีฝนเล็กน้อยที่สังขบุรีทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ใกล้กับแนวชายฝั่งมีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมยังไม่ปรากฏกลุ่มฝนค่ะ ช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ภาคตะวันออก พื้นที่ถัดไปจะมีฝนเล็กน้อยที่สระแก้ว เขาฉกรรจ์ วัฒนานครตาพระยา โคกสูง จังหวัดฉะเชิงเทรา สนามชัยเขต ท่าตะเกียบ แปลงยาว จังหวัดชลบุรี บ้านบึง พนัสนิคม เกาะจันทร์ บ่อทอง หนองใหญ่เป็นฝนเล็กน้อย ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งระยองจันทบุรีมีเมฆครึ้มค่ะ จังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักที่อำเภอเมือง บ่อไร่ อำเภอแหลมงอบ เกาะช้าง ภาคใต้มีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมอาจมีฝนปล่อยที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เป็นฝนโปรยบริเวณภาคใต้ เนื่องจากช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ายังมีมวลอากาศเย็นแผ่ขึ้นมาปกคลุม จึงทำให้เป็นอากาศจมตัว โอกาสเกิดฝนจึงน้อยบริเวณภาคใต้ มีเมฆครึ้มในจังหวัดระนอง ชุมพรตอนล่างตั้งแต่สวีหลังสวน ละแมพะโต๊ะ จังหวัดระนองตั้งแต่กระบุรีละอุ่น กะเปอ อำเภอเมืองระนอง สุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองพุนพิน บ้านนาเดิม บ้านนาสาร เคียนซา พระแสงเวียงสะ จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนได้เล็กน้อย เป็นเมฆครึ้ม อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ปากพนัง อัปเดตกลุ่มเมฆฝนในช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนปล่อยขึ้นได้บริเวณจังหวัดนครพนม อำเภอเมือง ปลาปาก วังยาง นาแก เรนูนคร จังหวัดมุกดาหาร อำเภอว่านใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหารมีฝนปล่อย เช้าวันนี้ค่ะ กาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์ นามน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด โพชัยโพนทอง หนองพอก เมยวดี จังหวัดมุกดาหาร นิคมคำสร้อยดอนตาลอาจมีฝนตกในช่วงเช้าประมาณ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา จังหวัดอุบลราชธานี เขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซจะมีฝนปล่อย ส่วนตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนน้อยค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่าย บริเวณภาคเหนือจะเริ่มมีสัญญาณฝนเพราะช่วงเช้ายังไม่ปรากฏกลุ่มฝนสำหรับภาคเหนืออากาศจมตัวเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม 14 นาฬิกาบริเวณภาคเหนือจะมีฝนที่อำเภอปายเป็นฝนเล็กน้อยบางแห่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวม แม่เสรียง จังหวัดเชียงใหม่มีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอดอยเต่า อมก๋อย อำเภอแม่แจ่ม อำเภอเสมิง ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาฝนจะตกได้เพียงเล็กน้อยในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ ซึ่งตอนบนของภาคเหนือฝนค่อนข้างน้อยในวันที่ 25 กันยายน เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ส่วนภาคเหนือตอนล่างตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไป สุโขทัย ทุ่งเสลี่ยม ศรีสัชนาลัย สวรรคโลก ศรีนคร ศรีสำโรง อำเภอเมือง คีรีมาศ กงไกรลาศ พิษณุโลก อำเภอเมือง วังทอง บางระกำ พรหมพิราม เนินมะปราง ฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อย จังหวัดกำแพงเพชร พรานกระต่าย โกสัมพีนคร อำเภอเมืองกำแพงเพชร คลองลาน คลองขลุง จังหวัดพิจิตร สามง่ามวชิระบารมี ตะพานหิน บางมูนาค โพทะเล บึงนาราง ดงเจริญ ทับคล้อ ฝนจะตกหนักค่ะ ส่วนจังหวัดตาก อำเภอท่าสองยางมีฝนเล็กน้อย อำเภอแม่สอดพบพระและอุ้มผางฝนเล็กน้อย อำเภอเมืองตาก วังเจ้า ฝนบางเบาค่ะ ช่วงค่ำๆประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์จะมีฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น เพชรบูรณ์ช่วง 17 นาฬิกาจะมีฝนที่อำเภอเมือง วังโป่ง ชนแดน หนองไผ่ บึงสามพัน วิเชียรบุรี และศรีเทพ ส่วนจังหวัดพิจิตรพื้นที่สีแดงตกหนักจะอยู่ที่ตะพานหินและทับคล้อ บึงนาราง เขตติดกับจังหวัดกำแพงเพชรจะมีฝนตกหนัก กำแพงเพชรจะมีฝนที่บึงสามัคคี ไทรงาม ทรายทองวัฒนาฝนตกหนัก จนถึงอำเภอคลองลาน คลองขลุง ขานุวรลักษบุรีค่ะ โพทะเลบึงนาราง บางบุญนาค ตะพานหิน ทับคล้อ พิจิตรตกหนัก ส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองขลุง ขานุวรลักษบุรี บึงสามัคคี ไทรงาม ปางศิลาทอง ฝนจะตกหนัก จังหวัดเพชรบูรณ์จะมีฝนตกในช่วงประมาณ 17 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกาค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นจะมีฝนตกหนักในจังหวัดเลย อำเภอเมืองเลย อำเภอภูเรือ ท่าลี่ เชียงคาน จังหวัดอุดรธานี อำเภอหนองแสง กุมภวาปี ประจักษ์ศิลปาคม กู่แก้ว ศรีธาตุ โนนสะอาด ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวค่ะ ส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู มีฝนเล็กน้อย สุวรรณคูหา นาวัง นากลาง เป็นฝนบางเบาค่ะ ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาจังหวัดขอนแก่น อำเภอกระนวน เขาสวนกวางจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนที่อำเภอชุมแพสีชมพูภูผาม่าน ฝนตกหนักบางแห่งค่ะ กาฬสินธุ์จะมีฝนตกหนักที่กุชินารายณ์นามน จังหวัดสกลนครมีฝนตกตอนล่างของสกลนครได้แก่ อำเภอกุดบากภูพาน เต่างอย โคกศรีสุพรรณ อำเภอเมือง โพนาแก้ว นครพนมมีฝนตกหนักตอนล่างของนครพนม ปราปากวังยาง นาแกเรณูนครและธาตุพนมค่ะ มุกดาหารมีฝนตกหนักที่ดงหลวง ส่วนอำเภออื่นๆเป็นฝนเล็กน้อย จังหวัดร้อยเอ็ด เมยวดีหนองพอกโพชัยโพนทอง เสรภูมิ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ
ช่วงประมาณ 15 นาฬิกาตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดชัยภูมิจะมีฝนเล็กน้อยที่บำเหน็จนรงค์ ซับใหญ่ ภักดีชุมพล นครราชสีมาปากช่อง วังน้ำเขียว คอนบุรีเสริงสาง จังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอพระพลาชัย ประโคนชัย บ้านกรวด ละหารทราย นางรอง ส่วนสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนเล็กน้อย และตกหนักมากที่สุด อำนาจเจริญ อำเภอชานุมาน เสนางคนิคม ปทุมราชวงศา ยโสธร ทรายมูล อำเภอเมือง ป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว ศิลาลาดบึงบูร ศรีสะเกษจะมีฝนตกหนักด้วย ส่วนจังหวัดสุรินทร์ สนมศรีขอรภูมิ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ กระสัง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ คูเมือง พุทธไทยสงฆ์ บ้านใหม่ชัยพจน์จะมีฝนตกหนัก มหาสารคาม นาเชือก วาปีปทุม นาดูน พยัคฆภูมิพิสัย กุดรัง ฝนจะตกหนัก ส่วนขอนแก่นประมาณ 17 นาฬิกาฝนจะตกหนักที่อำเภอเมือง พระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด บ้านไผ่ อำเภอพล แวงใหญ่ แวงน้อย ฝนจะตกหนักในช่วงประมาณ 17 นาฬิกา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝนตกหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ตกไปจนถึงประมาณ 22 นาฬิกา รวมทั้งจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม มีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำวันนี้ได้ค่ะ มีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำคืนของวันที่ 15 จนถึงเช้าวันที่ 26 เนื่องจากพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งและอ่อนกำลังลงสลายตัวจากพายุรากาซาค่ะ ภาคกลางช่วงเช้าวันนี้ปริมาณฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายจะมีฝนตกหนัก นครสวรรค์ ชุมแสง หนองบัว ก้าวเลี้ยว อำเภอเมืองนครสวรรค์ โกรกพระ พยุหคีรี ท่าตะโก ไผ่สาลี ตากฟ้า ตาคลี พื้นที่สีแดงเลยค่ะ ส่วนจังหวัดอุทัยธานี ทับทัน หนองฉาง สว่างอารมณ์ ฝนตกหนัก ชัยนาท วัดสิงห์ หนองมะโมง อำเภอเมืองชัยนาท มโนรม พื้นที่สีแดงจังหวัดลพบุรี สะโบด โคกสำโรง โคกเจริญ จังหวัดสระบุรี วังม่วง มวกเหล็ก เฉลิมพระเกียรติ แก่งคอย อำเภอเมืองสระบุรี วิหารแดง เสาให้ หนองแซง ฝนตกหนัก พระนครศรีอยุธยา ท่าเรือ นครหลวง บางปะอิน วังน้อย อุทัย ฝนจะตกหนักค่ะ บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีมีฝนเล็กน้อยที่ศรีประจันเดิมบางนางบวช สามชุก ด่านช้าง หนองหญ้าไซ ฝนตกหนักพื้นที่สีแดงจะอยู่ที่สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานครและสมุทรปราการ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ ส่วนฝั่งตะวันตกของภาคกลางคือจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี จะมีฝนน้อย นครสวรรค์จะมีฝนตกหนักมากที่สุด และพื้นที่ถัดไปคือร่องมรสุมพาดผ่านสระบุรี ลพบุรี อ่างทอง ฝนจะตกหนักในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้ช่วงเช้าฝนน้อยมากมีฝนบางเบาอยู่ที่จันทบุรีตราดและระยองด้านรับลมมรสุมค่ะเข้าสู่ช่วงบ่ายฝนจะตกหนักมากที่บริเวณอำเภอพนัสนิคมเกาะจันทร์บ่อทองหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีและฉะเชิงเทราสนามชัยเขตท่าตะเกียบจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วเขาฉกรรจ์วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์จังหวัดปราจีนบุรีศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถอำเภอเมืองปราจีนบุรีบ้านสร้างจังหวัดนครนายกอำเภอบ้านนาอำเภอเมืองฝนตกช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นมากที่สุดที่ด้านหน้าเทือกเขาคือนครนายกปราจีนบุรีและสระแก้วสำหรับภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้เช้าวันนี้ 25 กันยายนฝนค่อนข้างน้อยเข้าสู่ช่วงบ่ายเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเริ่มมีสัญญาณฝนกันได้เล็กน้อยในวันนี้เป็นวันแรกเพราะบริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าสู่พายุที่กำลังสลายตัวในวันนี้ 25 กันยายนคือพายุรากาซาค่ะ ส่วนพายุโซนร้อนบัวลอยจะทำให้ด้านหน้าของพายุมีฝนตกหนักร่องมรสุมมีกำลังแรงในวันที่ 16 กันยายนเป็นต้นไปพี่น้องภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกฝนจะตกหนักช่วงที่พายุเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้พายุบัวลอยตั้งชื่อโดยประเทศไทยค่ะวันที่ 27 กันยายนไปจนถึง 29 กันยายนยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุบัวลอยทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้ภาคใต้เริ่มมีฝนกระหน่ำตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึง 30 กันยายนเตรียมรับมือไว้ด้วยค่ะส่วนต้นเดือนตุลาคมนั้นปริมาณฝนอาจลดน้อยลงมวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกคลุมค่ะและพายุอาจมีการก่อตัวและเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้อีกครั้งช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ